เฮ้ยเพื่อน นายได้ดูช่อง Mr.สองหรือยัง
ยังเลยว่ะ แล้วว่าแต่มันคือช่องอะไรวะฉันเจอช่องมิสเตอร์น็อตอะ
อะไรนะ แกพูดว่าอะไรนะ
ฉันเจอช่องมิสเตอร์น็อต
อือ นี่อยู่กับช่อง Mr.สองนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมเมล่อน Sunbox เราจะมาสร้างสนามเทนนิสกันไป กูกดวันนี้ เอาหน่อยดิ ปกติ แล้วก็ปกติ
โอเคนะทุกคนแล้วก็ใส่ชุดเสร็จ
เดี๋ยวเราทำสนามก่อน
ร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่คลิปใหม่ทุกวันอาทิตย์จันทร์ หน้าจอจะดับ จันทร์พุธ ถ้าวันไหนว่างก็อัดวันทำไมว่างก็ไม่อัดเลยถ้าขี้เกียจก็ไม่อัด โอเคแล้วครับบ๊ายบาย
น็อตวันเสาร์เชื่อปะ วันเสาร์เนี่ยกูอัดไปกี่คลิปวะ5 คลิป
กูเห็นอยู่ ตอนกลางวันมันเด้งรัวๆเลย
แต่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 ตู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  ว่าทำไม่น่าจัดเลยได้ทำเลย มานะครับท่านผู้ชมแล้วก็คือ
อย่าบอกนะว่ามึงแบบ นั่ง อัดเสร็จแล้วนั่งลงคลิปอย่างนี้
แล้วก็
แล้วนั่งเล่นโทรศัพท์แป๊บนึง
ไม่ใช่ไม่เล่นแป๊บหนึ่งก็อัดใหม่เลยพอลงแอป VN เสร็จปุ๊บโหลดปุ๊บลง YouTube ปุ๊บแล้วก็มาอัดใหม่
เอาบางคลิปก็ตัดนี้ใช่ไหม
บางคลิปก็ไม่ได้ตัดเลยใส่ intro อย่างเดียว intro ต้องเอ้ยเพื่อนในช่วงไม่ต้องถอย
เสียงกูอย่างเบาอะทำ intro ใหม่ไหม
มา intro เดิมเนี่ยมันดีแล้ว โอเคนะครับทุกคนเราหมดเรื่องปัญหากับมิสเตอร์น็อตไป ปัญหายามว่างครับ
หมัก หมัก
ตัวฉันเองข้างในมีวันในอยู่กับแค่วันที่ใช่ ได้แหละท่าเทนนิสดูท่าตีเทนนิส
What the มึง ตีเทนนิสหรือฟาด วิดีโอ
อันนี้มาเทนนิสแล้วกัน ไปนะครับเดี๋ยวตัดไปตอนที่เสร็จกัน โอเคนะครับท่านผู้ชมเราก็ทำเสร็จไปอีกฝั่งหนึ่งแล้ว แล้วเราก็จะมาทำอีกฝั่งหนึ่งการเป็นสี นี่ สีนี้ ช่วงนี้ก็จะอัดเมล่อน Sandbox นานๆเลยนะ
ช่วงนี้รถติดไหม
โอเคนะครับ เราติด ช่วงนี้เราก็จะอัดเมล่อน Sandbox นานๆแบบนานโขนมาก
เพราะว่า
เราว่างเราไม่มีเกมอะไรเล่นเอาง่าย
กองหลังระดับ มือโปร
ฟันได
มือโปร
คงต้องใช้วิธีน็อตแล้วล่ะ
ระดับมือโปร วิธีอะไร
แค่แขนหัวก่อน เรียบร้อยฮะกระดูกคอหัก <laughs> หมุนได้360องศาเลย
บอกแล้วไงระดับมือโปร ชื่อ ฟานไดครับ นักบาสนักบอลครับ ขึ้นชื่อฟานไดครับคนฟานไดเลย มาเลยครับโปรโมทตัวเหลวเลยครับ หัวสูง กว่าแป้นบาสแล้วกัน โอเค การล็อกก็แบบเดิมเลยครับทุกคนเราล็อกหัวก่อนเสียงเบรกคุ้นๆนะ ขอทำปกก่อนแล้วกัน
ไปนู่นแล้ว ไปที่บ้านเลยเนาะไปทำปกบ้านเลย โอเคนะครับน็อตกลับไปแล้วเราเหลืออยู่แค่2คน เราเหลืออยู่แค่คนเดียวนะเอ้ยเราเหลือแค่2คน คนดูด้วย เอ้ยเสื้อสีต้องไม่เหมือนกัน EP นี้ก็ไม่ยิ่งใหญ่มากเอ้ยเดี๋ยวเราทำขอไข่แป๊บ โอเคคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสร้างสนามฟันดาบกันนะคะบ๊ายบาย จุ๊บมั่ว